สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ มาดูนักฟุตบอลตัวน้อยซ้อมฟุตบอลกันนะคะ สวัสดีครับการ์ตูน ฝนก็จะตก เลิกซ้อมพอดีเลย ฝนก็จะมาแล้วด้วยค่ะตอนนี้ อู้ เสียงฟ้าน่ากลัวมากครับ
วันนี้ที่แม่มา แม่มากี่โมง
มาไหน
มาเนี่ย มาตรงนั้นน่ะ ที่จอดตรงนั้นน่ะ
5 โมง 5 โมงครึ่ง
ฮะ
ทำไมอ่ะ
พอแม่มาดูแล้วรู้สึก
เอ้าไม่มีที่ไป
อ๋อก็แม่ก็รออยู่บ้านพักครูได้ไหมล่ะ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ก็แม่มาดูตอนซ้อมมันรู้สึก
เอ้าทำไมอ่ะ ไม่ดีหรอ
อยากให้แม่มาดูตอนแข่งมากกว่าไม่อยาก
ก็ไม่มีที่ไปก็เลยมาดูลูกไง อุ้ยฝนมาแล้ว
ไว้เฉยๆได้ไหมล่ะ
ไปเร็ว ฝนมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กลับแล้วค่ะ สวัสดีครับลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีครับครับ
ได้ไหม
ครับ
สวัสดีครับ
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 โอ้ยว่ายทั้งรองเท้าเลย หล่อจัง ทำไมหล่อจังคนนี้ <laughs> มืดเลย อ๋อ มันมีไฟอยู่นะ เดี๋ยวนะ ทำยังไงไฟจะติด ไม่เคยใช้ด้วยอะสิ โอ้ <laughs> โอ้ย น่ากลัวจัง แต่เราไม่มีที่วางคราวนี้ โอ้ ตกใจ โอเคค่ะ ซ้อมเสร็จแล้ว 6 โมงพอดีเลย ขออนุญาตขับรถกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ